ถ่ายอยู่ขนลุกมาก ท่านได้ฟังเทปนะคะที่หลวงพ่อวัดบ้านปางเล่าประวัติครูบาศรีวิชัยนะคะ ครูบาศรีวิชัยได้มาถวายพระราชทานเพลิงศพ ครูบาศรีวิชัยที่วัดจามเทวี นะคะ ตอนนั้นหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าการเดินทางในสมัยนั้นนะเป็นการเดินทางโดยยากลำบากถ้าจะไปพระราชทานเพลิงศพที่วัดบ้านปางนะคะ ถ้ามาไว้ที่วัดจามเทวีเนี่ย นะคะ การเดินทางจะสะดวก สมัยก่อนอาจจะเป็นว่าพระมหากษัตริย์ในตรงกับรัชกาลที่ 8 นะคะ พระองค์ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานเพลิงศพครูบาศรีวิชัยนะคะ อาจจะมีการนั่งเครื่องบินนั่งอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ นั่งรถหรือนั่งเครื่องบิน การเดินทางมันจะสะดวกกว่าไปที่วัดบ้านปางค่ะ จึงนำศพครูบาศรีวิชัยเนี่ยมาพระราชทานเพลิงศพที่ วัดจามเทวีนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระราชทานเพลิงศพแล้วเนี่ย หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังว่าได้มีการแบ่งอัฐิของครูบาศรีวิชัยเป็นส่วนๆนะคะ ว่าให้ แต่ละวัดแนะนำไป เป็นที่สักการะบูชา ของ ประชาชนทั่วไปในละแวกนั้นๆนะคะ อย่างก็เช่นวัดจามเทวีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้อัฐิของครูบาศรีวิชัย มาบรรจุในเจดีย์อันนี้เป็นที่สักการะของ ประชาชนในแถบ ตัวอำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะคะ ที่วัดบ้านปางในฐานะที่ครูบาศรีวิชัยจำพรรษาที่นั่นนะคะ ก็ได้อัฐิของครูบาศรีวิชัยส่วนหนึ่งค่ะก็ไปบรรจุไว้ที่พิพิธภัณฑ์ นะคะ อัฐบริขารของครูบาศรีวิชัยที่วัดบ้านปางนะคะ ค่ะ อันนี้คือรัตนเจดีย์ ที่บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัยนะคะ